อุทาหรณ์ ฮาย อาภาพร ขับรถเหยียบตะปู เล่าเหตุการณ์ขนลุก สวัสดีค่ะ แฟนๆช่อง Dara Gossip ทุกท่าน วันนี้แอดมินมีข่าวสารเกี่ยวกับดารามาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ โดยศิลปินอย่างคุณฮาย อาภาพรนครสวรรค์ ถึงกับต้องรีบอัดคลิปวิดีโอ พร้อมกับนำมาแชร์ผ่านทาง TikTok แอท ไฮไฮโซ เพื่อฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนใช้รถใช้ถนน ขับรถต้องเช็ครถกันให้ดีก่อนนะคะทุกคน โดยเฉพาะยางรถมันเช็คกันบ่อยๆนะคะ ยางคือหัวใจของรถด้วยความเป็นห่วง หลังจากเจ้าตัวต้องเจอกับอุบัติเหตุบนท้องถนนครั้งใหญ่ เมื่อล้อของรถที่ใช้ในการเดินทาง ดันไปเหยียบเข้ากับตะปูและน็อตทำให้เกิดอาการยางรั่ว และเสียสมดุลในขณะขับขี่ จนเป็นเหตุให้ต้องแวะเข้าอู่ข้างทาง เพื่อทำการซ่อมฉุกเฉิน พร้อมกันนั้นยังได้เล่าเรื่องราวเพิ่มเติมผ่านคลิปวิดีโอว่า เรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคล ที่ตัวเธอเองคาดว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องนั่นก็คือ ก่อนหน้านี้ไม่นานเธอได้ขับรถเหยียบงูที่เลื้อยไปบนถนน ทางทางที่ไม่เคยจะเกิดเรื่องราวลักษณะนี้มาก่อนในชีวิต ถึงกับทำให้อธิษฐานตามความเชื่อว่า อาจจะเป็นไปได้ที่จะถูกงูแช่ง ก่อนจะกล่าวทิ้งท้ายด้วยว่า ส่วนตัวได้ทำปูนส่งไปให้กับงูตัวดังกล่าวแล้ว แต่โชคดีที่วันนี้ไม่ได้ใช้รถวิ่งทางไกล เพราะถ้าเป็นเช่นนั้น ตัวเธอคงไม่สามารถทราบได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอบคุณที่มาจากคุณฮาย อาภาพรค่ะ